อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้นะแม่อยู่ที่ฮอกไกโดค่ะ โรงแรมชื่อว่า Hoshino Resort RisonareTOMAMU ค่ะ ตื่นมาปุ๊บ ตอนนี้เป็นเวลาแบบเกือบเกือบเจ็ดโมง เปิดหน้าต่างมาเมื่อเช้าแม่ตื่นหกโมง โอ้โห ขาวจั๊วไปหมดเลย คือหิมะเนี่ยตกทั้งวัน เมื่อวานทั้งวันตกหนักทั้งวัน แล้วเมื่อคืนก็ตก แล้วเช้านี้ก็ยังคงตก แต่เช้านี้ก็ตกเบาลงนะ เมื่อวานเราทำกิจกรรมกันทั้งวัน หลากหลายกิจกรรมมากมายแล้วก็ท่ามกลางหิมะกระหน่ำ เมื่อวานอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ เขาบอกว่าลบเจ็ด แต่ว่า feel like ลบสิบเจ็ด ทำไมมัน feel like แบบว่ามากกว่าขนาดนั้น ก็คือว่า อุณหภูมิอะลบเจ็ด แต่ว่าแบบมีลมมีอะไรด้วย ทำให้รู้สึกว่าเหมือนลบสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนาวมาก แล้วก็ฉะนั้นกิจกรรมวันนี้ก็เดี๋ยวตอนเช้าเราจะไปกินข้าวก่อน แล้วเราจะไปว่ายน้ำค่ะไปว่ายน้ำจริงๆนะ สระว่ายน้ำโรงแรมเขามีสระว่ายน้ำด้วย แต่แบบไม่ใช่สระธรรมดานะ สระใหญ่มากอย่างกับทะเลเทียมเลย ไม่ต้องสงสัยว่าหนาวขนาดติดลบแล้วจะไปว่ายน้ำไหวได้ยังไงจะแข็งไหมน้ำจะเป็นน้ำแข็งไหมเดี๋ยวจะไปดูกันค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวไปกินข้าวเช้าก่อน แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูข้าวเช้า ไม่เหมือนเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเนี่ยไปห้อง Forest เอ่อ Restaurant นินินุปุริใช่ไหม แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนห้องอาหารค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน เช้านี้จะทานข้าวที่ห้องกริลอากินะคะ ห้องอาหารเนี้ยอยู่ตึกเดียวกับที่เราพักเลย คือเราพักที่ริโซนาเระตึกเซาชั้นสิบเอ็ด
ใช่
แต่ห้องเนี้ย
ก็คือแค่ขึ้นลิฟต์มาชั้นสามสิบสอง
ขึ้นลิฟต์มาชั้นสามสิบสอง ซึ่ง
ไม่ต้องลงไปก่อน
อ๋อ ป๊าลงผิดไง
ปาลงผิด
ก็คือว่าห้องเนี้ยมันจะเป็น main dish บวก half buffet อ่ะ ก็คือเราอาจจะสั่ง
อ๋อ
main dish อันนึง แล้วก็อาจจะบุฟเฟ่อาจจะมีพวกสลัดหรืออะไรแม่ไม่แน่ใจหรือน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ main dish จะเป็นซีฟู้ดเทปปันยากิ อ่า
อืม เห็นป่ะมันจะมีรูปเนื้อน่าจะมีเนื้อวัวเนื้อไก่เนื้อหมูแล้วเนื้อม้าเห็นไหมจิ๋ว
ไหนมา
นั่นไง
มาจริงเหรอคะ
อ๋อนี่ไงมีเป็นรูปมา
จริง
อันนี้มันเป็นโลโก้เฉยๆป่ะ หรือว่า
ก็
น่าจะเกี่ยวข้อง
อ้าวก็
อ่ะเดี๋ยว
ก็
กับอาหาร
ลองไปดูกันดีกว่า
ที่ก็ที่เหมือนเขาที่เราไงก็กินเนื้อม้าไง
ใช่ ตอนเราไปฟุกุชิมะก็กินเนื้อหมากัน
ใช่ ป้ายังไปตักมาเลยถ้วยหนึ่งแต่ไม่กล้ากิน อาหารเช้านี่กินบีฟเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวแม่ถอดแว่นก่อน ก็เดี๋ยวสั่งให้ป๊ากับลูกนะคะ ก็คือว่าจะเป็น beef stew สตูเนื้อวัว กับแฮมเบอร์เกอร์เนื้อ ส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนข้าวคลุกกับเนื้อสับ ซึ่งมันเป็นเนื้อดิบ
ข้าวหน้าเนื้อดิบนั่นน่ะ
เออ ข้าวหน้าเนื้อดิบ ก็เลยไม่สั่ง เพราะว่าบ้านเราไม่กินดิบใช่ไหม กินไม่เป็น ส่วนแม่ไม่กินเนื้อ เดี๋ยวเขาจะมีบุฟเฟ่ด้วย ก็คือจะมีน้ำ มีไอติม มีสลัด แล้วก็นู่นนี่นั่น เต็มเลยในไลน์บุฟเฟ่ เดี๋ยวแม่ก็จะกินตรงนี้นะคะ วิวข้างหน้าคือสวยมาก แล้วทุกโต๊ะคือเห็นวิวหมด เขาจะทำโต๊ะแบบ เลาะริมหน้าต่างไปทุกโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูในส่วนของไลน์บุฟเฟ่นี่ไข่แล้วก็เหมือนเป็นแฮมใช่ไหม
อืม
น่ากินนะเนี่ยไม่ต้องแบบ main dish ก็ได้แล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นเอ่อเดี๋ยวอ่าน
หมูเหรออ๋อไก่
เทอริยากิ chicken แล้วก็เอ่อเป็นไข่ scrambled egg ค่ะ อันนี้พาสต้ากับเห็ดอะไรสักอย่างหนึ่งเห็ดไข่
อยู่บนเหมือนแป้งพิซซ่าอะไรเงี้ย
มันเป็นเห็ดมันเป็นเห็ด ใช่อยู่บนแป้งนี่ไง ส่วนอีกอันนึง อันนี้จะเป็น
คล้ายๆกับเป็น
หมูพุเอ่อ pork belly อ่ะท้องหมูกับไก่ทอดแล้วก็มีข้าว มีซุป มีขนมปัง
ครัวซอง
มีขนมเค้กช็อกโกแลตด้วยป้า
อืมก็คือพรีเมียมกับห้องอาหารเมื่อวานนะ
ใช่ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนขนม อุ้ยขนมน่ากินหลายสิ่งเลยนะ ดูดิห้องอาหารนี้มีไอติมด้วยเจลาโต้
อืม
นี่มีรสลาเวนเดอร์ด้วยนะ แล้วก็รสฟักทองฮอกไกโดรสฮอกไกโดครีมชีสฮอกไกโดเมลอน แล้วเออแล้วก็
เฮ้ย น่าสนใจมาก
ฮอกไกโดข้าวโพดฮอกไกโด corn แล้วก็มีรส Sea of Cloud ด้วย อยากชิมว่าเป็นยังไงรสช็อกโกแลต แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย
แบล็คเบอร์รี่สักอย่าง
เออ อะไรเบอร์รี่สักอย่าง แล้วก็อันนี้เป็น red bean รสแปลกๆทั้งนั้นเลยต้องชิมนะคะ แล้วมุมนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่ม เดี๋ยวไปตักน้ำก่อน ก็คือแบบห้องนี้ดีเหมือนกันนะ อาหารดูพรีเมียมไม่ได้เยอะมาก แต่ดูพรีเมียมแล้วก็วิวแบบดูดิ วิวสวยมาก
นี่นะคะแฮมเบอร์เกอร์มันก็จะมาเป็นแบบแค่ขนมปังกับเนื้อแล้วให้เราไปตักผักกับมะเขือเทศเองเอ้ยขอโทษค่ะ
นี่นี่ดูมะเขือเทศหน่อยดิมันไม่เหมือนมะเขือเทศธรรมดาเห็นไหม
ทำไมอ่ะ
มันมีความแบบว่าชุ่มฉ่ำมากเห็นไหม
อ๋อ
มะเขือเทศญี่ปุ่นมันขึ้นชื่อนะคุณแม่รู้ใช่ไหม
ว่าแบบว่า
เขาแบบกินอร่อยมากกินสดได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มา
เออ ก็คือว่าแล้วแต่ใช่ไหมว่าเราอาจจะใส่อะไรในเบอร์เกอร์เราบ้าง
นี่
ลองกัดดูไหม
น่ากินมากเออหนูไม่กินผักค่ะกินเลย
แล้วกัดแต่เนื้อไปเดี๋ยว
อันนี้ไงป้าแฮมเบอร์เกอร์บุฟเฟ่นะคือเขาก็จะมี
อืม
station ตรงนี้ว่าเธอจะใส่อะไรเข้าไปในนี้ อันนี้คือแตงดองพี่อู๋แตงดองสับซึ่งคิดว่า
อ๋อมีซาลซ่าด้วย
มีซอลซ่า มีแตงดอง
ตอนเป็นคนที่ชอบซาลซ่าอืม
ซึ่งป๋าชอบนี่ pickle ใช่ไหม pickle
แตงดองก็ชอบ
ก็คือแล้วแต่เลยเพราะบางคนเขาก็ไม่กินแตงดองฉะนั้นก็เลยให้ตักเอง แล้วก็จะมีซอสหลากหลายข้างหลังเห็นไหมมีเป็นพวกบาร์บีคิวซอสเบอร์เกอร์ซอสแล้วก็มีมายองเนส มีมัสตาร์ดด้วย
มัสตาร์ดไม่เอา
มัสตาร์ดไม่เอา นี่ไงมีหน้าเนี่ยเขาจะทำให้ดูเดี๋ยวเธอจะเป็นไหลๆสีขาวหรือไหลๆสีน้ำเงิน
อ๋อมีชีสให้ด้วยดูดิ
อ๋อมีชีส
แต่ปาไม่กินชีส
นี่มี lettuce ด้วยก็คือผักกาดแก้ว ปกติเขาต้องใส่ผักกาดแก้วใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่เมื่อกี้ป้าเอาผักไปแล้วนี่
อืมอืม
อืมคือเบอร์เกอร์ก็ไม่ได้ชิ้นใหญ่นะ เอาซอสมาซะเยอะอย่างเลยป้า ซาลซ่า
แล้วก็
pickle
พิกเกิลของโปรดปาเลย
หรือแตงดอง จิ๋วมองด้วยความแบบว่าป้ามันจะใส่ได้หรอ เดี๋ยวดู finishing finishing อ๋อ อย่างนี้หลายๆ สวยๆ แบบนี้ แต่ของเขาสวยกว่านะ ของเธอดูเละไปนิดนึง
อืม
ชิมนะคะ ชิม อืม เป็นไง เงียบไป
ซอสเยอะไป
<laughs> ว่าแล้วเชียว
อืมอร่อยนะอร่อย
เนื้ออร่อยเปล่าชิมชิมสตูให้หน่อย
อืม สตูดิโออ่ะ
สตูดิโอเออ
อืม
เมื่อกี้เล่นสองครั้งแล้วมุกสตูดิโอเนี่ยอ๋อต้องรับมุกแบบนี้นะ
เดี๋ยวจะชิมนะคะ
สสตูก็เป็นสตูเนื้อเดี๋ยวขอดูหน้าตานิดนึงอุ้ยดูเหมือนเปื่อยดีนะอ่ะชิม
เดี๋ยวชิมเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม นุ่มไหม
อืม
นุ่มเหรอ
มันนุ่มมาก
อร่อยใช่ไหม
แบบละลายในปากเลยค่ะ
ละลายในปากเลยเหรอโอเคงั้นพ่อลูก
อร่อย
enjoy ไปนะเดี๋ยวแม่ขอไปตักของแม่หน่อย
คุณแม่สั่งอะไรอีกคะ
อืมอร่อยมาก
นี่มี clam chowder ดูซุปหอยลาย
เออ
แล้วก็ครัวซองเนี่ยเขามีที่ปิ้งเตาติ้งให้ด้วยกรอบ
อืม
เออแล้วก็จะมีนี่แล้วก็แม่ตักอันนี้มาข้าวหน้าไก่เทริยากิ
อืม
อันนี้แหละน่ากินสุดที่นี่นะคะเขาจะมีสามสิบสองชั้นตึกเซาที่เราอยู่เนี่ยก็คือชั้นสามสิบเอ็ด สามสิบสองอ่ะมันจะเป็นเหมือนร้านอาหารมีร้านอาหารอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้เราอยู่ชั้นสามสิบสองใช่ไหมวิวก็จะแบบนี้ตอนห้องที่เราพักเนี่ยเราพักห้องชั้นสิบเอ็ดตอนแรกป้าถามอยู่ใช่ไหมว่าเอ๊ะชั้นบนบนวิวจะแตกต่างไหมก็แตกต่างเพราะว่าข้างบนเนี่ยเหมือนมันจะเห็นแบบไอ้ตรงที่เป็นเนินสกีหิมะลงมาอย่างนี้เลยอ่ะแบบว่าเห็นแบบกว้างไกลกว่าไง นี่น้องพิมมาลองชิมไอติมแล้วเมลอน
จะอร่อยไหมคะ
ต้องชิมดูนิดนึง คือป้าไอยพิมพ์เขาจะเอาแบบหลายๆรสไปชิมอย่างครีมชีสอย่างเงี้ยแล้วมันมีรส corn ด้วยนะลูกสนใจ
พอเนี่ยจิ๋วได้ชอบ
เนาะแล้วก็ลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์เราเคยชิมตอนไปเที่ยว
แม่อร่อยมันจะหวานหวานหอมอ่ะเหมือนไอติมน้ำหอมอ่ะ
ใช่ใช่เออเราเคยกินอยู่นี่แล้วมันมีไอ้โรยๆเป็นเป็นเกล็ดแบบสีทับสีเงินด้วยนะ glitter glitter อ่ะอันนี้เป็น
มันจะไม่หลอกเด็กค่ะ
มันเป็นน้ำตาลแหละแม่ว่าและอันนี้อัลมอนด์กับอันนี้น้ำตาลสีเดี๋ยวไปชิมอุ้ยพอโรยไอ้เงินเงินแล้วสวยเลยอะดูดูหรู
ครีมชีสก่อนแล้วกันนะคะ อืม
แป๊บนึงนะคือหนึ่งสองสาม
อืม อร่อยแล้วครีมชีสอร่อยมันจะมีความแบบ นมนมชีสชีสหวานหวานอร่อยค่ะอร่อย อืม เหมือนนมข้าวโพดที่หนูชอบกินเลย เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก
แต่ว่าอร่อยสุดคือเมลอน
รสอะไรอร่อยสุดจะไปกินบ้าง
มาหนูจะชิมเมลอนนะคะ
รสอีชีสเมื่อกี้อร่อยไหม
แต่ป้ารู้ว่าหนูต้องชอบข้าวโพดอยู่แล้วเพราะหนูเป็นคนที่ชอบข้าวโพด
อืม
เมลอนน่าจะหอม
มันแบบว่า มีความหอมเมลอนสดชื่นอุ้ยอร่อยมากค่ะ
แล้วเมลอนข้าวโพดไหนอร่อยกันคะ
ข้าวโพด
โอ้เดี๋ยวแม่ไปกินข้าวโพดบ้าง
จิ๋วเอาไข่ดาวมากินกับสตูเนื้อนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่เขาไม่มีแม็กกี้เหมือนประเทศไทยเรานะคะ
ก็เลยใช้สตูเนื้อ
ใช้สตูเนื้อแทนเพราะว่ามันก็มีรสชาติอารมณ์เหมือนกันค่ะ
แม่ แม่ก็เอามากินกับไก่เทริยากิเนี่ยไข่ดาว